N
N
เราน่าจะถึงที่จอดเครื่องบินได้แล้ว
ทำยังกับฉันจะช่วยแกได้ จะไม่ช่วยหรอก
ไม่ได้ขอให้แกช่วยสักหน่อย
บอกกล่อง
อะไรนะ
บอกกล่อง
B
B
ฉี่ใส่กางเกงไปสิเดินไม่ แกลากฉันไปมาในป่าตั้ง5
ฮะ
ชั่วโมงแล้วนะ
O
O
ใช้แต่ความรุนแรงโคตรใจร้ายไม่ให้ฉันฉี่
X
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
X X X อะไรนะ
ต่อไป
ใช่
ต้องแบกฉันใส่
หนูต้องบอกคุณแม่แล้วนะ
ของแกไง
คุณแม่บอกเองนะ
ใช่ถ้านายไม่ให้ฉันฉี่
บอก
เว้ยไม่ใช่ B ผึ้ง
โอเค B
B
รูดซิปให้หน่อยได้ไหม
ไม่มีทางถ้าอยากฉี่ฉันให้เวลา30 วินาที
ได้ไงฉันโดนใส่กุญแจเอาไว้
E
หาทางเองสิฉี่เลย
B
B
อีกตัวหนึ่ง
E เหรอ
อย่าให้ต้องทำอุจจาระ
โอ้
B ผึ้ง
B ผึ้ง
นี่อะไรต่อ
S S ทันยูอาทิตย์
Sun
ยินซันยูอาทิตย์
Sun อะไรนะ
ซัน
ดว
ดว
ง
งอาทิตย์
โอเค S
S แล้วก็
S S
S
S S
ขอบใจพวก
นี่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 ลบลบขอบคุณนะแม่ คุณแม่จ๋า
ออกสิ
H H
U
U
โถ่ฉันออกมาไม่ได้อะ
N
N
นายช่วย
N A
N N N
นี่เหรอ
ออกสิบ้าเฮ้ยออกสิออกสิออกสิ
Sun
ซันดวงอาทิตย์
แล้วอะไรต่อ
บัส
Bus รถ
แล้วจะจำทาง
รถประจำทาง
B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 
ดีใจด้วย
U
U
S
S บัสรถประจำทาง
รถประจ
จำทาง
พูดช้าๆดิรถประจำทาง
จำ